อ่าจะเสร็จอาคลิปไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะได้ตามนะหลังจากเขาลง Windows สิบ อ่า Windows สิบ Windows เจ็ด Windows แปด นอกจากเขาจะมีโปรแกรมแล้ว ในระบบการปรับเพิ่มแรมปรับเพิ่ม ซี พี ยู อ่าซึ่งเขาจำเป็นเราต้องได้ อ่า เห็นทุกครั้งเนาะเพราะว่าหลังจากเขาลง Windows แล้วนะ อ่าแล้วในก่อนอื่นนะคือในกรณีเขาลงนี้ คือในคอมเซอร์นี้เซอร์ยังไม่ได้ตั้งภาษานะ แต่ว่าในการตั้งภาษานั้นทุกครั้งให้เรา หยุดการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนหากเราบ่หยุดต่อการไปเพิ่มลาวหน้าจอวิดีโอเขาจะเป็นภาษาลาว แล้วคันเราใส่ไทยหน้าจอเขาจะเป็นไทยนะฉะนั้น เพื่อให้มันไวขึ้นนะครับปิดตัวเชื่อมต่อ Wi-Fi ในการเพิ่มภาษานะในการต่อเนื่องนะการเพิ่มภาษานะเราคลิกขวาใส่ปุ่ม Start ปุ่มนี้ปุ่ม Start คลิกขวาแล้วเสร็จก็จะมาที่ Setting เลย มาที่ Setting คือจะเพิ่ม L A E N นะพวกภาษาไทยภาษา ลาวและก็อังกฤษนะแต่ว่าอังกฤษมันมาในระบบตัววิดีโอมันอยู่แล้ว หลังจากเซิร์ชคลิกขวาเข้า Setting แล้วเซิร์ชก็มาที่ Time and Language นะ อ่าใน Time and Language แล้วเราเลื่อนลงมา อ่าคลิกใส่ปุ่ม Language บนซ้ายมือนะ Language โอเคแล้วเราจะมาเบิ่งอยู่นี้มันจะมีแต่อังกฤษหรือเปล่านะ แล้วคลิกใส่เครื่องปุ่มไม้บวกของ Add a Language แล้วก็เอาเพิ่มภาษานะ อ่าเซิร์ชคลิกเข้าไปแล้วเราก็พิมพ์ใส่เลยนะอ่าภาษาลาวก็พิมพ์เป็น L A O อ่าแล้วก็จะขึ้นมาเลยนะคลิกเลือก แล้วก็ next ไป แล้วก็ install อ่าแล้วและแต่ว่าถ้าเราเชื่อมต่อเน็ตปุ๊บนะตัวนี้มันจะโหลดไฟล์มาติดตั้งหลังจากมาติดตั้งแล้วเรา restart เครื่องขึ้นมาปุ๊บหน้าต่างวิดีโอเขาจะเป็นภาษาลาว นะถ้าเป็นไทยมันก็จะเป็นภาษาไทย ในกรณีที่เราบ่ปิดตัวเชื่อมต่อ Wi-Fi นะ อ่าตัวนี้จะก็คลิกเข้าแล้วก็มาใส่ไทย อ่าไทยแล้วก็ next เข้าไป install เข้าไป โอเคอ่าตัวนี้คืออะไรนะ อ่ามาต่อที่หลังจากเรามาเพิ่มภาษาแล้ว อาจะมาต่อที่ spelling typing and keyboard setting อ่าตัวนี้เราจะมาปรับเพิ่มอ่าในตัว <coughs> typing นะ spelling นี่เราเปิดไปแล้วใช้งานเลยนะ auto correct misspell words หลังจากคือในตัวภาษาอังกฤษนี้ เวลาเราพิมพ์ผิดปุ๊บนะในระบบคอมมันจะแก้ไขมันถูกต้อง นะยกตัวอย่างคือเราพิมพ์ใน Microsoft Word บอใช่ว่าเราพิมพ์ name แบบนี้นะ อ่าพิมพ์ name พิมพ์อย่างแล้วมัน อ่าถ้าตัวใดมันผิดมันก็จะแปลงให้มันถูกต้องเลยนะ นอกจากนั้นในตัว hardware keyboard นะ hardware keyboard ตัวนี้ในกรณีเราพิมพ์ข้อความนิดนึงเพื่อมันแสดง อ่ารูปแบบตัวภาษาเราต้องเปิดใช้งานมันนะในตัว show text suggestions as I type คือมันแสดงข้อความ ในการแนะนำในขณะที่เราพิมพ์เอกสารนะฉะนั้นตัวนี้จะเปิดใช้งานไปเลย auto correct misspell words I type ใช้งานนะเปิดใช้งานไปเลย multilingual text suggestion ในรูปแบบภาษาอื่นนะเปิดใช้งานไปเลยในสามปุ่มนี้ <coughs> โอเค หลังจากเซิร์ฟเปิดเข้าไปแล้วนะถ้าเราต้องการจะกำหนดเพิ่มเติมนะให้อ่าเมาส์เฮาบอหรืออ่าคีย์บอร์ดของเรามันเห็นชัดเจนขึ้นนะเราก็คลิกเข้าในตัวอ่า make my keyboard focus easier to see นะก็หมายถึงว่าเพื่อให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นเราคลิกเข้าไปแล้วสามารถปรับได้อ่าคือตัว circle เฮานี่นะตัวอ่าเมาส์ตัวนี้มันน้อยเกินนะเราสามารถปรับขนาดขึ้นมาเอาเป็นสามก็สามมันใหญ่ขึ้นมาแล้วปรับขึ้นมามันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆหมายถึงว่าเราจะปรับอ่าตัวเมาส์เฮานี่ให้มันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะถ้ามันน้อยหลายก็อ่าเขาก็จะเบิ่งมือนะเซอร์จะปรับประมาณสามนะประมาณสามอ่าบางครั้งเขาผู้เฒ่าเนี่ยเขาบ่อาจจะเบิ่งนะอ่าสองพอดีนะ หรือเขาอาจจะใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะมันก็จะมีรูปแบบการทำงานของมันนะอ่าอยากใส่แบบเป็นสีเหลืองเขาก็อ่าคลิกเข้าไปมันจะแปลงให้เลยนะเราอยากได้สีอื่นบ่อยากได้สีเหลืองมันเขาคลิกใส่สีที่เราต้องการอ่าเป็นสีนี้ก็เป็นนะเราจะเราจะเลือก <coughs> โอเคอ่าหลังจากนั้นเสร็จก็จะ back กลับขึ้นมานะตัว setting นี้ แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะตัว advanced keyboard setting นะตัวนี้เขาจะไป <coughs> อ่าปรับตัวนอนนะปรับตัวนอนคือเราอ่าใน Windows เจ็ดนะอ่าเขาคลิกเข้าไปแล้วเขาก็มาต่อที่ตัว input language hotkey คลิกเข้าไปนะ แล้วอ่าตัว advanced key setting เรามาเลือกที่ change key sequence นะคลิกเข้าไปตัวนี้เขาจะมาปรับตัวนอนนะคือตัวเขาเปลี่ยนภาษานี้อ่าตัวนี้ในขั้นตอนนี้ให้เราเลือกอ่า keep accent อ่าแล้วก็ not assign เขาจะยังไงว่าเขาเลือกลุ่มสุดเทิงสุดอ่าซ้ายลุ่มสุดขวาเทิงสุดอ่าแล้วก็โอเคเข้าไปอ่าตัวนี้คือเขาจะเปลี่ยนเขาจะกดเปลี่ยนตัวนอนนะกดเปลี่ยนตัวนอนคือจาก E N นี่มานะเสร็จกดกลับไปปุ๊บมันจะเป็นลาวเป็นไทย มันก็จะมีค่าเท่ากับเขากดอ่าคือใน Windows สิบนะมันจะมีค่าเท่ากับเขากดปุ่ม Windows Tab อ่าเราเลือกตัวนี้อ่า Windows Tab นะครับเป็น MacBook เขากดอ่า Command Tab อ่าตัวนี้แล้วเซฟ back กลับไปนะอ่าในตัว Auto Play นะ Auto Play ตัวนี้ เวลาเสียบ ยู เอส บี เข้าไปบอลหรือว่าแผ่นบอลอย่างนี้มัน Auto Play เข้าไปเลยนะอ่าในหมวด Auto Play เนาะตัวนี้เราก็เปิดเข้าไป ตัวนี้เซจะใส่เป็น Open Folder to View File อันเปิดเข้าไปเลยเพื่อว่าเราจะไม่ได้ไป double click เขาอีกอ่า Memory Card เวลาเสียบโทรศัพท์เข้าไปกันมันเป็น Open Folder นะ to view files or File Explorer นะอ่าคลิกเข้าไปนะใน ยู เอส บี อ่า ยู เอส บี อ่าตัวนี้เราก็ตั้งค่าไว้เป็นอ่า notify me if there are issues connecting to ยู เอส บี device นะโอเคเอาคลิกไปแล้ว Date and time มาได้นะ <coughs> อ่ะโอเค ตัวนี้จะปิดลงไปก่อน โอเคในขั้นตอนต่อไปนะเราจะเข้าไปที่ อ่า คลิกขวานะแล้วเสร็จก็จะใส่ อ่า ในตัว device manager นะตัวนี้เราจะไปกวดเบิ่งว่า driver ของเรามันครบหรือบ่นะอ่า เรามาทำเบิ่งนะเพราะว่าเวลาเราลงวิดีโอตัวนี้ search driver มันครบนะอ่าเราสังเกตว่าในตัว driver เท่านั้น อ่าถ้ามันมีสัญลักษณ์สีเหลืองอ่าเครื่องหมายท้วงอยู่แสดงว่าเราต้องได้อัปเดต Windows นะโดยเฉพาะจะเป็นพวก Wi-Fi บ่พวกอ่า Sound Card ฮะบ่นะพวกอ่า ยู เอส บี บ่พวกนี้อ่าแต่ในคอมเซอร์นี้จะอัปเดตไปเรียบร้อยแล้ว นะถือว่ามันจะสมบูรณ์แล้ว โอเค อ่าในขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สามให้เรากวดเบิ่งว่า Windows ที่เราลงนั้นเป็นของแท้หรือยังนะอ่าเราคลิกขวาใส่คอมพิวเตอร์หรือว่า This พี ซี นี้ แล้วมาที่ Property นะ โอเคหรือวิธีหนึ่งเราก็ อ่าคลิกขวา อ่าแล้วก็มาที่ อ่า System นะหรือเราจะเข้าไปที่อ่า Computer Management นะ เราจะไปกดดูว่า Windows เราเป็นของแท้หรือยัง อาจจะทำนึง อ่าใน Computer อ่า Management นะมันก็จะขึ้นมานะ โอเคมันก็จะมีในตัว Device Manager แล้วก็ Disk Management นะ Disk Management ก็หมายถึงว่าตัวจัดการของ Hard Disk นะ อ่าตัวนี้เดี๋ยวเราจะได้ไปเบิ่งอีกในกรณีเราแปลง Hard Disk บอหรือในกรณีเราจะลง Windows ผ่านทาง Hard Disk เราจะได้ใช้ตัวนี้นะ โอเคอ่าตัวนี้เดี๋ยวจะไว้ก่อนนะ อ่ามาคลิกขวาใส่ This พี ซี มาเลือก Property แล้วเพื่อจะมากวดเบิ่งว่า Windows ที่เราลงนั้น มันเป็นของแท้หรือยังนะ โอเค อ่าในตัว Windows เจ็ดนะจะบอกว่า Windows สิบ Pro นะเวอร์ชัน อ่า สองศูนย์ เอช สอง นะ Install อ่ามันจะบอกมือเราติดตั้งนะแล้วก็ โอ เอส Build โอเคตัวนี้แสดงว่า Windows ของเสือเป็นของแท้แล้วนะอ่า ตัวนี้มันจะบอกสเปคของคอมมานะสเปคของคอมมาว่าอ่า RAM เซอร์นี่สี่กิกเนี่ย อ่า processor Intel R ของ ซี พี ยู นะ Core ไอ ห้า สาม สอง สาม อ่า เจ็ด ยู ซี พี ยู at หนึ่งจุดแปดศูนย์ ตัวนี้คือตัวสเปคความไวของมันนะตัวสเปคความไวของมัน นะโอเคนะอ่าในขั้นตอนต่อไปนะฮะจะมา <coughs> อ่าปรับ ความร้อนของคอมพิวเตอร์นะ โอเคให้เรา อ่า กด Windows Windows R เลยก็ได้นะหรือเราจะ อ่าคลิกเข้าลูกศรนี้แล้วก็ ในห้อง search ในเราพิมพ์ อ่ เปอร์เซ็นต์นะ temp T E M P temp ตัวนี้จะไปลืมไฟล์ขี้เหงื่อนะไฟล์ขี้เหงื่อโลในกรณีเฮาลง Windows สำเร็จแล้วลงพวกโปรแกรมเสริมเข้าไป แล้วตัวนี้จะเป็นตัวไฟล์ขี้เหงื่อในตัว temporary file ของมันนะ อ่าเฮาพิมพ์ใส่เข้าไปนะเป็น อ่าเปอร์เซ็นต์ T E M P เปอร์เซ็นต์อ่าแต่ก็ enter เข้าไปหรือเราจะคลิกใส่ temp นี่ก็ได้นะ อ่าโอเคทั้งหมดเหล่านี้ก็มาเป็นไฟล์ขี้เหงื่อของมันนะ อ่าเราก็ติ๊กใส่บล็อกนี้ เราจะกด Ctrl A นะกด Ctrl A หรือถ้าเราไม่อยากกด Ctrl A เราก็สังเกตตรงนี้แล้วก็จะบอกว่า select all อ่า select all ก็หมายถึงว่าเราจะเลือกรายการทั้งหมดอยู่ในหน้าต่างอันนี้ มันจะมีเท่าไหร่ก็ตามนะ มันจะมีอ่าแต่ก็ตามเพียงแต่เราคลิกใส่ปุ๊บ select all มันก็จะเลือกทั้งหมดเลย อ่าการ select one day มันก็เลือกให้ตัวใดตัวหนึ่งนะฮะเวลาอ่าแต่ว่าเราคลิก ใส่เข้าไปแล้วมันจะเลือกให้เราตัวใดตัวหนึ่ง อ่า invert version กับอ่า invert selection ก็หมายถึงว่าให้มันกลับค่ากัน อาจจะตัวนี้ select all แล้วให้เรากด shift delete ในคีย์บอร์ดนะหรือเข้าไปกด shift delete เราก็สังเกตตัวที่ delete ตัวนี้เราคลิกเข้าลูกศรนะแต่การเราคลิกใส่เลยปุ๊บเราลืมไฟล์พวกเหล่านี้มันจะไปอยู่ทางที่เหนืออยู่ desktop แต่ถ้าเราต้องการลืมแบบถาวรมันจะมีสองตัวให้เลือกนะอ่ามันจะมี delete to recycle อ่า recycle bin ของมันนะแล้วก็สอง อ่ามันบอกว่า permanent delete อ่าตัวนี้หมายถึงว่าเราลืมแบบถาวร อ่าซึ่ง อ่า permanently delete ตัวนี้มันมีความหมายเท่ากับเรากด shift delete enter อ่าแต่ในเมื่อเราบ่อยากกด shift delete จะคลิกตามนี้เลยนะปึ๊บเข้าไปแล้วมันจะบอกทวงขึ้นมาว่า are you sure you want to permanently delete these uh, fifty-five items อ่ามันบอกว่านะจะมั่นใจบ่ที่จะลืบ อ่าทั้งหมดรายการเหล่านี้ห้าสิบห้ารายการแบบถาวรอ่าต้องการลืบออกไปเลย yes เข้าไปนะ อ่า <coughs> แล้วมาฮอดขั้นตอนนี้ แล้วติ๊กใส่บล็อกแล้วเรา skip หมายถึงว่ามันอาจจะมีไฟล์สามตัวนี้เป็นตัวสำคัญของ Windows มันมันบ่สามารถจะลบได้ เราก็เก็บไว้ นะอ่าตัวเมื่อกี้เราเอิ้นว่าเราปรับความร้อนของมันนะ <coughs> อ่าปรับตัว temp ของมัน แล้วตัวที่สองนะเราก็คลิกเข้าห้อง C อ่าคลิกใส่ห้อง C อ่าแล้วไปที่ อ่า Windows อ่า Windows อ่าแล้วให้เราพิมพ์คำสั่งใส่ในห้อง search ตัวนี้อ่าอ่า fetch นะอ่า F E T อ่า อ่า prefetch นะ prefetch อ่า โอเค P R E F อ่าจะขึ้นมาเลยนะ เอาพิมพ์สามตัวนี้นะสามสี่ตัวนี้ P R E F มันจะขึ้นมาเลยมา แล้วตัวนี้เอิ้นว่าเป็นไฟล์ที่มันอ่าบรรจุ ไฟล์ที่เหนือเส้นกันนะ อยู่ในของระบบตัว Windows มันนี้ เอาดับเบิลคลิกเข้าไปเลย อ่าแล้วก็ select all อ่าแล้วก็มา delete เหมือนกัน อ่าตัวนี้เอิ้นว่าเป็นตัวปรับความร้อนของระบบ Windows เรา อ่าในตัวสุดท้ายเนี่ยเราติ๊กใส่อ่าบล็อกตัวนี้แล้วก็ skip ไป เราก็จะรีบออกไป แล้ววิดีโอเขาจะเบาขึ้นนะ จะเบาขึ้น อ่าในขั้นตอนนี้สำเร็จแล้ว ໃນຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປເຮົາຈະມາປັບ RAM นะ จะปรับ RAM ເຊີຄລິກຂວາໃສ່ອ່າ start ເນາະ ແລ້ວກໍມາທີ່ system ນະ ມາທີ່ system ອ່າໃນຕົວ system นั้น ให้เรามาสังเกตอยู่ในเบื้องขวามือนะเซจะเข้าไปที่ Advanced System Setting นะก็ไปตั้งค่าระบบอ่าระดับสูงนะอ่าเข้าไป โอเค ตัวนี้เราจะมาปรับแรมนะ ปรับแรมให้อ่ามันทำงานได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอ่าหลังจากเราคลิกไปปุ๊บเรามาที่อ่า setting นะ set อ่า setting เรามาที่ advanced อ่ามาที่ advanced อ่าแล้วก็มา change นะมา change เข้าไป ในตัว change ตัวนี้เราสังเกตตัวเครื่องหมายติ๊กถึงเนาะของ automatically manage paging file size for all drive uh, all drive นะเราติ๊กตัวนี้ออกไปนะติ๊กออกไป แล้วหลังจากนั้นเสร็จก็มาคลิกใส่ในห้องของ custom size ในตัว custom size นะตัวนี้ให้เราสังเกตอยู่ทางด้านลุ่มนี้นะเขาจะบอกว่า total pasting file size for all drive อ่าตัวนี้ให้เราเอาอ่าในตัวห้อง recommend นะ recommend อ่าเป็นค่าน้อยสุดนะอ่าตัวนี้เสือก็จะพิมพ์ หนึ่งสามแปดสาม ใส่ หนึ่งสามแปดสาม นะแล้วอยู่ในห้องตัว maximum size ตัวนี้เขาจะใส่ตัว อ่า space available คือเนื้อที่ทั้งหมดในห้อง C นี้นะที่ว่ามันยังเหลือเขามาเพิ่มให้กับแรมเรานะเขากับพิมพ์ค่าตัวนี้ใส่เข้าไปเลยนะเขาบอกว่าอ่า <coughs> เนื้อที่ที่ยังสามารถใช้งานได้นะ available ตัวนี้เราจะใส่หนึ่งสามแปดเก้าสามสี่เอาตามตัวเลขตัวนี้เลยนะอ่าหลังจากนั้นเซอร์ก็ตั้งค่าเซตเข้าไปอ่าโอเคเข้าไปโอเคเข้าไปอ่าโอเคเข้าไปเลยนะอ่าตัวนี้ก็โอเคเข้าไปเลยอ่าแล้วตัวนี้มันจะถามว่าเราต้องการ restart เดี๋ยวนี้บอนะให้เราใส่เป็น restart later เพราะว่าเรายังปรับยังบ่แล้วเทื่อโอเคอ่ามาในตัวที่ขั้นตอนที่สี่นะตัวนี้เราจะมาปรับอ่า ซี พี ยู นะอ่าเราคลิกซ้ายใส่ปุ่ม start มาห้อง search อ่าแล้วเซอร์ก็จะพิมพ์คำสั่ง regedit ใส่นะ R E G E D I T อ่า regedit มันจะขึ้นมาบ่อ่าแล้วคลิกใส่ regedit ตัวนี้ หรือว่า enter เลยก็ได้นะอ่าในตัวนี้เราก็มาปรับอยู่ที่อ่าหัวข้อตัวที่สามนะ H key local machine อ่าคลิกเข้าลูกศรทางหน้ามานะเพื่อมันขยายหน้าต่างออกมา แล้วตัวนี้เราก็จะมาที่ system อ่าคลิกเข้าลูกศรมาเช่นกัน ในตัว system เราสังเกตในตัว control set หนึ่งอ่าใน control set หนึ่งเซอร์คลิกเข้าลูกศรมันเข้าไป มาขยายหน้าต่างมานะ แล้วเซอร์ก็จะคลิกใส่ Control เลย มา Control ก็หมายถึงว่าตัวควบคุมนะ อ่า คือในตัวระบบ Windows มันมันจะตั้งค่าให้ ซี พี ยู ใช้งานอยู่ ห้าพัน นะแต่ตัวนี้เรา double click ใส่ตรงซื้อตัว Wait to Kill Service นะ อ่าจาก ห้าพัน ตัวนี้เซอร์จะเปลี่ยนค่าให้ยังเหลือเพียงแต่ สองพัน อ่าเราจะใส่เพียงแต่ สองพัน พอ เพื่อให้ ซี พี ยู ทำงานได้เต็ม speed ของมันนะเซอร์โอเคเข้าไป ปิดหน้าต่างพวกนี้ไว้นะที่เราขยายออกมา อ่าปิดไปเลย โอเคอ่ามาต่อในการตั้งค่าบูต ให้ <coughs> มันไวขึ้นนะ โอเคเซอร์คลิกเข้าคลิกซ้ายใส่ปุ่ม start นะแล้วตัวนี้เอาพิมพ์ msconfig นะ msconfig M S C O N F I G มันก็ย่อมาจากอ่า msconfigure ตัวนี้นะหรือเราจะใส่เป็น .exe เลยก็ได้ อ่าแล้วก็ enter เข้าไป อ่าตัวนี้เซอร์คลิกเข้าไปเลยนะ อ่าในต่างๆตัวนี้มันจะเป็นตัวให้เราตั้งค่าบูตเข้ามานะ มาที่อ่าในตัว general นะตัวนี้เราบอกกำหนดนะมาที่ boot อ่าในตัว boot ตัวนี้ Windows ของเรานี่มันจะมีอยู่ คือในคอมเซอร์นะเซอร์ลงเป็น Duo นะ Windows สิบ สอง สอง นะอ่าเพราะว่าเซอร์สั่งของของเพิ่มมาแล้วลงสอง Windows ในคอมเดียวกันนะ <coughs> โอเค ในตัวนี้ นะเวลานี่อ่า timeout เซอร์ตั้งค่าไว้เป็นหนึ่งนะจริงๆในตัวในตัวเดิมของเราจะเป็น สามสิบ นะสามสิบ แล้วเพื่อเร่งการ reboot หรือว่าการเปิดคอมมาไวขึ้นนะให้เราใส่ค่าหนึ่ง นะหนึ่งห้าสามนะ แล้วติ๊กใส่ในตัว no อ่า G U I boot อ่าตัวนี้มาให้เป็นสาม นะ อ่าสติ๊กใส่นี้ แล้วมาที่ advanced options ตัวนี้จะไปปรับค่าการทำงานของ ซี พี ยู อ่าเราคลิกเข้าไปตัวนี้นะ คลิกเข้าไปตัว advanced option แล้วมาติ๊กใส่บล็อกของ number of processor นะ แล้วคลิกเข้าไปแล้วเลือกค่าใหญ่สุดเดี๋ยวมาคันเวลาเราลงวิดีโอปุ๊บเขาบ่เลือกนะมันจะให้เป็นหนึ่งกันบ่ามันให้เป็นหนึ่งแต่จริงๆคือ ซี พี ยู ของเซิร์ฟนี่มันมีเขาสี่ฉะนั้นเราถ้าเราบ่บ่ตั้งค่าตัวนี้ เราก็จะใช้ ซี พี ยู เราจะบ่เต็ม speed นะการทำงานของมันก็จะบ่ไวอ่าฉะนั้นให้เราเลือกค่าใหญ่สุดเลย นะจะเลือกเป็นสี่ นะแล้วก็ อ่าในตัวนี้โอเคเข้าไป มาที่ตัว Service นะ Service ตัวนี้เราปิด อ่าดึงลงมาแถวรุมเลยนะ แล้วเลือก Windows Update กับ Security Center นะ Windows Update มันติ๊กถือไว้ปิดออกไปหมายถึงว่าบ่ให้มันอ่าให้ความเราอัปเดตนะ อ่าแล้วก็มี Security Center เราปิดสองตัวนี้ออก อ่า Security Center แล้วก็ Windows Update ปิดออกไปนะ แล้วในตัว Start Up นะเราต้องการให้คอมเรามันเริ่มเวลาเปิดมาจะให้โปรแกรมใดๆที่มันจะ Start Up ขึ้นมาเลยนะ อ่าถ้าเราให้มัน Start Up ขึ้นมาหลายคอมเราก็จะซ่านะ โอเค อ่าตัวนี้คือของเสริมที่เสือเอาไว้เพียงสองตัวนะ I E T B นะถ้าเราจะปิดใช้งานเราคลิกใส่เป็น enable อ่าคลิกเป็น enable อ่าคลิกใส่แล้วก็ disable แต่ว่าสองตัวนี้มันสำคัญนะใช่จะเอาเป็น enable เปิดใช้งานมันไว้ โอเค อ่าโอเคกันเนาะแล้วมันจะถามว่า เราจะ restart คอมพิวเตอร์เรานี้บ่นะเซอร์จะคลิกใส่ exit without restart หมายถึงว่าเราจะออกจากหน้าต่างนี้โดยบ่ให้คอมเรามา restart เครื่อง อ่ะโอเคเนาะตัวนี้โดยรวมนั่นคือการปรับความไว Windows สิบนะปรับความไว Windows สิบ หลังจากเราลงเราต้องได้ปรับทุกครั้ง นะถึงแม้ว่าเราจะมีโปรแกรมที่ว่าเรา อ่าไปเสริมแล้วนะมีพวก antivirus บหรือว่า พี ซี Speed นะตัวนี้เดี๋ยวจะอัดคลิปอีกหนึ่งนะหลังจากเราลงแล้วเราจะ อ่าในกรณีโปรแกรมมันมี key มันมี crack มันมี patch อ่ามันมี keygen เราจะลงในเพื่อให้ อ่าโปรแกรมของเราเป็นของแท้นะอ่าแต่ตัวนี้ปรับความไวจะเอาไว้แต่ในส่วนนี้ก่อนนะเพื่อว่าเราจะบ่ได้สับสนนะ